แล้วก็
เรื่องพี่ลอกวันนี้เลยพี่
เอาเนี่ย
วันนี้เลยที่ไปคุยแทบโชว์มาวันนี้เลย
เอา เอาเอาเชิญเลยพี่เอาสักหน่อย
พี่ลอกลาพี่รุ้ยฟัง
ก็
เป็นยังไงฮะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะเพราะว่าพอผมถ่ายคุยแซบโชว์จบใช่ไหม
อืม
คุ้มไป
รถเบสรถเบส
พอคุยพอคุยเสร็จก็ลดเบสสักนิดนึงนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้บอกให้
โทษที
เคลิ้มอัน
ตลกตลก
ไอ้ลูก
นี้เคลิ้ม
ตลกชอบเคิม
เคิร์มเนี่ยสำคัญจำไว้
อันนี้มุกมุกเคลิ้ม
มัน ยังไงฮะไปคุยแซบโชว์
เชียร์
พอพอถ่ายเสร็จเขาก็จะมอบเอ่อมอบช่อดอกไม้
ครับ
แล้วก็จะมอบรูปซึ่งเป็นรูปที่เขาไปดึงมาจากเอ่อใน เฟซบุ๊ก คือรูปผมถ่ายคู่กับโรเบิร์ต
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
นะฮะทำเป็นรูปใหญ่ให้มา
คู่กัน
ใช่ พอเสร็จเขาก็บอกพี่ลอกขอบคุณนะคะเปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาก็ให้แม่บ้านเดินมาส่งถือช่อดอกไม้ กับรูปแล้วก็เปิดลิฟต์ที่ไปคุยแซบโชว์ก็คือบนอเมซอนใช่ไหมฮะชั้นสองเปิดลิฟต์ซึ่งลิฟต์มันก็ไม่ใหญ่ไม่ไม่กว้างประมาณแค่นี้
อืม ใช่ อ่า
พอเข้าไปลิฟต์เสร็จผมก็บอกว่าพี่มา แม่บ้านเป็นผู้หญิงนะ ช่วยถือรูปผมก็ถือรูปเขาก็มากดลิฟต์ กดลิฟต์เสร็จลิฟต์ก็ปิด
เฮ้ย
แต่ปิดได้แค่นี้
นิดเดียวไม่ไม่สุด
ไม่สุดปิดได้แค่นี้แล้วมันก็
ปิดไม่สุด
เปิดอีก
เปิดกลับไปที่เดิมเขาก็
เหมือนมีคนกดไว้
ใช่เขาบอกว่าอ๋อสงสัยติดดอกไม้ซึ่งถึงแม้จะติดดอกไม้มันก็หนีบดอกไม้ได้เพราะมันเป็นดอกไม้บางๆ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ช่อดอกไม้ช่อดอกไม้
เขาก็เออเขาก็กดใหม่กดใหม่พอกดอีกตึ๊บ มันก็ปิดนะทีนี้มันปิด
ปึ๊บ
ปิดสนิท
แล้วก็เปิด
เฮ้ย
อืม
เปิดได้ไงวะ
ไม่รู้ฮะแล้วก็เปิด
ล้อเล่นละ
พอเปิดเสร็จ
มาล้อเล่นเอาจริงๆไม่โรเบิร์ตมาล้อเล่นกันลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนพี่
เรื่องเรื่องเรื่องน่ากลัวพี่จะอับ
เอาไปตลกก็ได้
พี่พี่ช็อตซะเรื่องหน้าโจ๊กมา แล้วไงต่อ
อันนี้ทางเขาอันนี้ทางครับต้องปล่อยครับ
อันนี้ผมชอบ
อรรถรส
เออ
ดี
พอมันปิดพอปิดอีกมันเปิดอีกพอเปิดอีก เขาก็กดอีกพอกดอีกผมก็มองไปตรงรูปบอกไอ้เบิร์ดกูจะรีบกลับบ้าน
อ่า
อืม
เพราะวันนี้บอลมาที่วัดไว
พูดในใจใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พูดในใจพี่เขาก็ได้ยินไอ้เบิร์ดกูจะรีบกลับบ้าน
พูดเลยโอ้ อืม
แต่นี่พอปิดสนิทเลยฮะปิด
พี่แม่บ้านได้ยินด้วย
ได้ยินด้วยปิดสนิทพอปิดสนิทเสร็จปุ๊บ
อ่า
พอลิฟต์ลงเสียงเคาะลิฟต์ปังปังปัง
เฮ้ย
ไอ้
นี่จริงนะฮะ เคาะปังปังปังผมก็หันไปมองพี่ที่เป็นแม่บ้านบอกพี่ได้ยินเสียงอะไรเขาก็แบบพี่หนูขนลุกเลยเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยฮะ
มันไม่ได้ปวดท้องขี้ไม่อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้คืออันหนึ่ง
พี่
แล้วก็
หน้านั่งขวานะมึงเนี่ย
เราเราไปลอกเราไปพี่พี่พี่ลุ้นอยู่เนี่ยแล้วยังไงปั๊บหลังจากคนลุก
แม่บ้านบอกขนลุกเลย
เออ
ใช่
แล้วยังไงต่อ